อ้าวดาวมาเรียนเหรอ
อืม หน่อไม้ดูนี่สิเราได้คะแนนเต็มด้วย
โหเก่งจังเลยดาว
อุ้ยทำแบบเราบ้างสิ
เรียนคนละห้องเลย อุ้ยเป็นไรพ่อเนี่ย
ขอบใจนะ มองเลย
ไม่ได้มอง
ก็เห็นว่ามองอยู่อ่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้มองไม่ได้มองอย่างงี่เง่านะ
เงียบแบบนี้เลิกกันเลยไหม
เลิกก็เลิกเลย สาม
ดาว เป็นไรอ่ะ ให้เราช่วยไหม
ก็ทำไมมันเงามันเงามองอย่างมัว
เราเข้าใจนะ ตอนนี้เธอกับหน่อไม้อยู่ในภาวะที่ไม่สมดุล แต่อีกไม่นานมันก็จะสมดุลเองนะ เราไปก่อนนะ
สาม
ดาวกินขนมไหม
เมาวันหนึ่ง
โอ้ยไม่เป็นไรอ้วนอย่างนี้แหละน่ารักดี
สาม
เกิดภาวะสมดุลขึ้นแล้วล่ะ
สาม
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ ซี อาร์ อาร์ วันนี้นะคะ เราจะมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับวิชาเคมีกันนะคะ ถ้านึกถึงเคมีแล้วคุณนึกถึงอะไรคะ
ก็ครูตู่ไงคะ
ขอสามคำสำหรับเคมีค่ะ
แม่งโคตรยาก
ปัง ถ้านึกถึงเคมีแล้วคุณนึกถึงอะไร
เคมีอะไรอ่ะ ตกตลอดเลย
ขอสามคำสำหรับเคมีหน่อย
อืม ตกตลอด
ขวัญ ถ้าพูดถึงเคมีแล้วคุณนึกถึงอะไร
เคมีเหรอ ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องสมดุลน่ะ ก็เป็นปฏิกิริยาที่ดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือเกิดจากสารตั้งต้นเปลี่ยนเป็นสารผลิตภัณฑ์โดยเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ไง
ขอสามคำสำหรับเคมีหน่อย
แค่น้ำจิ้มอ่ะ
ดาว หน่อรักดาวนะ
ไม่เป็นไรนะหน่อไม้ ถึงหน่อไม้จะไม่มีดาวจากฟากฟ้า แต่ถ้าลองกินแฟนต้าเราจะซาบซ่าถึงหัวใจ
พี่เต้ยพี่เต้ยสอนเคมีปังหน่อยสิ
ได้ดิปังเรื่องอะไรเหรอ
เรื่องปัจจัยที่มีต่อภาวะสมดุล
อ๋อ ปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุลนะนะ ก็จะมีอุณหภูมิ ความเข้มข้น แล้วก็ความดัน
อืม เออพี่เต้ยวันนั้นปังเห็นพี่เต้ยไปกินข้าวกับพี่ต้าด้วยอ่ะ
อย่าออกนอกเรื่องสิปังฟังพี่อยู่ปะ
ก็ฟังนะ แต่พี่เต้ยไปกินข้าวกับพี่ต้าจริงดิของใครใครก็รักใครก็ห่วงนะ
เราเริ่มจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะปัง
พี่เต้ย
หยุดหยุดนะ หยุดนะ นี่ทำไม่งั้นเราจะฟ้องครูแล้วนะ หยุด หยุด
นี่พอแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ระบบกำลังถูกรบกวน โดยอุณหภูมิและความดันที่เพิ่มสูงขึ้น บวกกับความอิจฉาริษยา นี่คือบทสรุปของเหตุการณ์ในครั้งนี้